เอาละครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นั่นเองนะกับผม เหมือนเดิม นะครับ วันนี้จะมาทำการถึงคิวของตัวละครตัวฟรีตัวนี้แหละนะครับ จะมาทำการ รีวิวทั้ง 2 ตัวเลยก็คือตัวละครของตัวฟรี สองสาวจากจักรวาล2นั่นเองนะครับก็คือ Kakunsa นะครับน้องแมวแล้วก็น้องหมัด หมัด 8 วิถีหมัดอะไรไม่รู้ของมัน นะ Rozie นั่นเองนะครับ เป็นตัวฟรีทั้งคู่ก็ได้ EZA ด้วยนะครับนะ ส่วนคลิปวิธีการผ่านด่านผมทำไปแล้วในช่องไปดูได้ถ้าใครไม่ผ่าน นะครับนะก็นี้คือ ปลดทางเรียบร้อยแล้วก็อัพ SA 75เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ skill off มาเต็มที่เต็มเต็มเหนียวเต็มเม็ดมากๆนะเบิ้ล20คี12นะครับส่วนตัวม่วงก็ เบิ้ล10 แล้วก็คี14นะครับนะส่วนตัวนี้คือผมจะ เอนไปทางของน้องแมวมากกว่าเพราะว่าผมชอบดีไซน์นะ ก็ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครสาย stack ATK Defense นะครับนะซึ่งแม่งเก่งมากๆเลยนะมาพูดถึง skill ก่อนแล้วกันนะครับ skill ของตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับน้องแมว น้องแมวนะครับผู้นำนะครับหลังจาก EZA เรียบร้อยแล้วนะครับผู้นำจะนำให้กับ cat ของSpecial Post นะครับคีบวก3แล้วก็บวกทุกอย่างเนี่ยบวก 77%แล้วก็นำแยกสีเป็นสีฟ้าคีบวก3 50%นะครับก็นำแยกสีแยก cat เนาะ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายก็เป็นการโจมตีระดับSupreme Damage แล้วก็เพิ่ม ATK แบบ stack ได้นะครับ เป็นการ stack ATK ได้ไม่จำกัดนะ แล้วก็สามารถ lower attack นะ สามารถลด ATK ศัตรูไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกที่ดีมากๆนะฮะ ตีเสร็จก็เพิ่ม ATK แล้วก็ลด ATK ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ส่วน passive ตรงนี้นะครับ เปิดมามี buff ATK Defense มา 80%ตั้งต้นนะครับ แล้วก็ จะ support ให้กับ cat ของSpecial Post นะครับ support คีบวก2แล้วก็บวก ATK Defense บวก 22%โอ้โห สุดจัดมากๆ sup ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมี buff มาตั้งต้นให้อีกนะ โคตรเก่งเลย แล้วก็นะครับ เมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าลิเบียนเน่หรือว่า Rozie นะครับ อยู่ในการโจมตีเดียวกันก็คือใน turn เดียวกันนะครับ จะได้ buff เป็น buff defense บวก 22%เมื่อเริ่ม turn ทุก turn นะครับนะ ก็จะบวก defense 22%เมื่อเริ่ม turn ตลอดทุก turn ก็อันนี้คือ ยิ่งโผล่มาเยอะ ก็ยิ่งได้ defense เยอะนะครับ buff 22%ก็อันนี้คือ buff เรื่อยๆนะแม่งเป็นการแบบเป็นการ stack defense จาก passive แบบโคตรเก่งเลยนะ คือ passive เป็นการstack defense แต่ว่าแม้ตายเป็นการ stack ATK แทนแม่งแบบ คือผัดกันเลยแบบดีมากๆ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเงื่อนไขก็คือต้องมีตัวละครที่ชื่อว่าลิเบียนเน่หรือว่า Rozie อยู่ด้วยนะครับถึงจะสามารถได้ buff ตรงนี้ไปนะ ตรงนี้ก็คือต้องยืนคู่กับเพื่อนมันด้วยนะครับถึงจะเก่งนะครับ เพราะว่าถ้ายืนคนเดียวนี่คือไม่ไหวนะยืนคนเดียวคือจะอ่อนลงไปมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มีโอกาส high chance ในการทำการโจมตีใส่ศัตรูแล้วก็ติด stun แบบ high chance ก็คือ 50% นะก็สามารถ stun ศัตรูได้ แต่เป็นโอกาสแบบ high chance นะครับ ก็ถือว่าดีใน SBR นะนี่ใช้ได้เลยเยี่ยมมากๆนะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของ Rozie นะครับตัวเพื่อนของมันนั่นเอง ก็เป็นตัวละครสีม่วงนะ นำเหมือนกันครับนำสีม่วง 50% แล้วก็นำให้กับ Cat Special Post นะครับ 77% ถ้าไม่ต่างตรงนี้จะเป็นการสลับกันของตัวน้องแมวนะครับนะก็จะเป็นการเพิ่ม Defense แทน แล้วก็ลด Defense ด้วยของศัตรูด้วยนะครับนะก็เหมือนกันเลย เปลี่ยนแค่จากสาย ATK เป็นสาย Defense ตรงนี้แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตรง Passive ก็จะสลับกันนะครับ Passive ของตัวนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับนะเปิดมามี buff ATK Defense 80% แล้วก็ support ให้กับ Cat Special Post เหมือนกันนะออนไลน์คีย์บวก2 ATK Defense 22%แล้วก็ เมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่า Kakunsa หรือว่าเรเบียเน่อยู่ในการโจมตีเดียวกันเนี่ยจะได้ buff ตรงนี้ไปก็คือ buff บวก ATK 22%เมื่อเริ่ม turn ทุก turn นะครับก็เป็นการเหมือนกันเลย คือ passive มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าเปลี่ยนแค่ ATK เป็นสาย Defense แค่นั้นเอง ตรง Rozie นี่คือตรง passive นะเป็นการ stack ATK แทนนะ นั่นแหละก็ยิ่งโผล่เยอะยิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็ยิ่งตีเยอะก็ยิ่งได้ Defense เยอะนะครับ ส่วนน้องแมวนี่คือยิ่งโผล่เยอะยิ่ง Defense เยอะแล้วก็ยิ่งตีเยอะยิ่ง ATK เยอะนะครับไม่งงเนาะ คือมันเก่งเท่ากันเลยแบบเก่งแบบเก่งมากนะชอบมากเลยนะแบบว่าลูกเล่นอย่างเงี้ยคือต้องเล่นด้วยกันถึงจะเก่งนะครับถ้ายืนแยกคนเดียวนี่คือกากแน่นอน มันจะลงคล้ายๆกับของพี่น้อง โกเทนกับทั้งเขียวอ่ะที่ผมเคยทำคลิปเล่นไปแล้วนะครับ ก็คล้ายๆกันต้องยืนด้วยกันถึงจะเก่งนะครับ แล้วก็มีโอกาส ไม่ใช่มีโอกาสสิเป็นการ seal นะครับ นะเมื่อทำการโจมตีศัตรูจะเป็นการ seal นะครับเมื่อมีตัวละครชื่อว่านั่นแหละนะริเบนเน่กับ Kakunsa ก็สามารถ seal ได้ ตัวนี้เป็นการ seal แทนนะครับ แล้วก็ของน้องแมวเนี่ยเป็นการ stun แทนนะครับ ก็ เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีใน SBR มากเลยนะ แต่ว่ามันเหมาะกับเกมผมว่ามันเหมาะกับเกมยาวมากกว่าถึงจะเก่งนะนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของการอัพกระดานเนี่ยผมขอแนะนำอัพ เอาจริงผมว่าอัพคีนำก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าผมเน้นไม่สาย stack เนี่ยก็อัพเบิลนำก็ได้แล้วแต่คนนะนี่ คีนำก็ได้เบิลนำก็ได้แล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบ แต่ว่าผมจะเอนไปทางเบิลมากกว่าไงเน้นไปทางเบิลมากกว่า นั้นสาย stack ATK Defense นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครของทั้งสองตัวเนี่ยมันจะเก่งกาจแค่ไหนในการเล่นจริงนะครับมันจะ โชว์ความสามารถได้ดีแค่ไหนนะครับก็ไปดูได้เลย โอเคมานะครับได้เวลาพังงาดและนะสองสาวแห่งจักรวาลที่2นั่นเอง บอกเลยว่า เท่าที่ผมดูมานี่คือมันน่าจะเก่งกาจใช้ได้เวลายืนคู่กันนะครับ คือมันไม่ควรยืนแยกกันอ่ะหนึ่งเลยคือห้ามเล่นแบบแยกกันเด็ดขาดมา โอ้โห support ด้วยกันทั้งหมด3ตัว ใน turn นี้ support ถึง3ตัวเลยนะครับนะ โอ้โห สุดยอด defense เท่าไหร่กันเอ่ย defense นะครับ นี่แค่ turn แรกอะเนี่ย turn แรก defense ไปแสนกว่ากันแล้วนะ คือน้องแมวนี่คือ100,000แล้วก็น้องหมัดดาวเหนือนี่คือ100,000นะครับ โอ้โห เปิดมาก็100,000 defense กันแล้วตั้งต้น โอ้โห เก่งกาจใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยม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  มา ก็ต่างฝ่ายต่าง sup ให้กันนะครับ กันและกันนั่นเอง <laughs> แบ่งปันรอยยิ้ม บอกเลยว่าแม่งเก่งจริงนะ ช่วยกัน sup ช่วยกันตี ช่วยกัน stack โอ้โห1,800,000 turn แรก1,800,000แต่ก็นะ support 3ตัวเนาะ มีเคลอยู่ด้วยเนี่ย1,800,000นะเว้ย เมื่อกี้1,800,000ส่วนน้องแมว1,600,000นะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะ1,600,000เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล โอ้เสียดายว่ะ ไม่เบิ้ลนะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร นะครับ น้องแมวนี่คือไม้ตายเป็นสายเพิ่ม ATK แล้วก็ passive เป็นสายเพิ่ม defense ใช่ไหม ส่วนน้องแว่นดาวเหนือนี่คือ <laughs> กูเรียกชื่ออะไรของกูวะเนี่ย น้อง Rozie นะครับ นี่คือเป็นสาย stack ATK จาก passive แล้วก็เป็นสาย stack defense จากไม้ตาย คือมันเท่ากันปะหรือว่ามี ตัวใดตัวหนึ่งดีกว่า เอาจริงผมว่าในแง่ของ Rozie จะดีกว่าหรือเปล่า รู้สึกนะ เพราะว่าเป็นการ stack ATK จาก passive ไง ผมว่ามันน่าจะดีกว่านะ เรื่องความแรงนี่คือผมให้ เรื่องความแรงผมว่าผมให้น้องแว่นน่ะ ไม่รู้สินะ ต้องลองดู ต้องลองเล่นไปก่อนนะต้องลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนถึงจะรู้ว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะเดี๋ยวขอลอง test ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกจริงๆอันนี้ นะครับ มา turn นี้แบบว่า อันนี้คือไม่ได้มี support แล้ว คือเปิดมามีกันและกันเหมือนเดิม ก็คือ sup ให้กันและกันทั้ง2ตัวเลยนะ ต่างฝ่ายต่าง sup ให้กันนะครับ นะ ต่างฝ่ายก็ต่าง support ให้กันเองนะครับ defense ก็100,000ส่วน Rozie ก็188,000สิ108,000นะครับ มันก็โอเค เพราะว่า turn ที่แล้วมี support อีกหนึ่งตัวก็คือเคล แต่ว่าอันนี้ไม่มีแล้ว ก็คือมีแค่2ตัวที่เป็น support ด้วยกันนะ ก็ถือว่าเพิ่มเหมือนกันนะ เพิ่ม defense เหมือนกันแหละ ผมว่า Rozie ดีกว่าจริงว่ะ ไม่รู้นะ เพราะว่า ATK ก็เพิ่มมากกว่า มันเพิ่มจาก passive ไง เท่าไหร่1,700,000 1,700,000เลยนะ เมื่อกี้คือแบบ ไม่มี support นะ turn แรกคือมี support คือเคล แต่ว่าอันนี้ไม่มี support ก็คือ1,700,000นะ ก็เกือบเท่ากันเลย หลบไปด้วยโคตรเจ๋ง ส่วนน้องแมว1,400,000นะครับ เกือบ1,500,000เลยก็โอเค ก็ข่วนเข้าไป critical โอ้โหแสบมากๆเลยนะ โอเคมานะครับผม turn นี้มีคุณลุงท็อปโปะมา support อีก 35% ไม่ ATK มันตั้งต้นเยอะจังวะนี่มันตัวฟรีปะเนี่ยฮะ มึงตั้งต้นมา 200,000 กว่าทุกตัว ทั้ง 2 ตัวเลยเนี่ย โอ้โห น้องแมวไป 300,000 แล้วอะ ดู defense ครับ defense ผมว่า Rozie จะเหนือกว่าจริงว่ะ จริงนะ Rozie เหนือกว่าทั้งแง่ของ defense แล้วก็แง่ของโจมตีด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม คือตัวม่วงนี่ defense ไป 160,000 แล้วอะแต่น้องแมวยัง 130,000 เลยนะ เออ ผมว่า Rozie ดีกว่าจริงว่ะ จริง ๆ บอกเลยว่า Rozie จะดีกว่า ผมเชื่ออย่างนั้นนะ มารอบนี้เราให้น้องแมวตีไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะคายหรือเปล่านะ 1,800,000นะโอ้โห 1,800,000เลยนะ เกือบ2 ล้านแล้วเนี่ย เฮ้ยตัวฟรีมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ ตายเลยนะครับ โอ้โหข่วนทีเดียวตายเลย critical ถ้าไม่ติดคีก็น่าจะไม่ตายนะ แต่แม่ง critical แม่งตายไปเลย <laughs> แรงนะเนี่ย เออ แสบนะ ไม่ใช่ไม่แสบนะเว้ย 1,800,000อะไรเงี้ยก็ยิ่งตีเยอะยิ่งเก่งไปอีกนะ โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่นะ มาฮะ ทีนี้กลับมาสู่ช่วงของ support สามสาวก็คือมีเคลอยู่ด้วยนะครับ support ให้กับ Universe 30% Defense เท่าไหร่กันเอ่ย Defense นะครับน้องแมว 130,000น้องแว่น 160,000ก็ โอ้โห มันเด้ง เด้งมาแสนกว่านะ เออ ก็โอเคนะ มา เรามีจะตีเท่าไหร่เอ่ยน้องแมว 1,840,000แรงกว่าแต่ก่อนด้วยนะ เออ โคตรเจ๋งเลยว่ะ ข่วนเข้าไป เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ล โอ้โห Rozie 2,200,000แม่งแรงกว่าจริงนะเนี่ย แล้วถึกกว่าด้วยนะ เออ Rozie เหนือกว่าจริงๆนะ เห็นได้ชัดเลยแหละ เบิ้ลไหม ไม่เบิ้ลแต่หลบ หลบด้วยนะ มึงหลบสองรอบไปนะ Rozie เนี่ย มึงหลบบ่อยจังวะฮะ โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> น้องแมวนี่อุตส่าห์อวยอุตส่าห์ปั้นใส่ skill off เต็มที่แม่งแบบ น้องแมวอ่อนกว่าจะเห็นได้ชัดนะครับ คืออาจจะไม่ได้ชัดมากแต่ก็เห็นได้ว่ามันอ่อนกว่าระดับหนึ่งนะเออพอเห็นออกได้แหละว่ามันอ่อนกว่านิดนึงอะไรเงี้ย มาครับ รอบนี้ร่างเซีย3และรอบนี้แบบ no support นะครับ sup โดยกันเอง Rozie ไป170,000แล้วน้องแมว130,000เลยอะ <laughs> น้องแมว130,000เลยยังเท่าเดิมหมดเลยนะเออ Rozie ยังจะ170,000แล้วอะ เพราะว่าตีไม่ตายก็เพิ่ม defense ไปด้วยนะครับ เก่งมากๆเลย มา170,000เลยนะเว้ย มันเยอะนะเว้ยสำหรับตัวฟรีอะ สำหรับตัวฟรีนี่คือเยอะนะเว้ย170,000แบบว่าแค่10 turn เองนะ10 turn มันนานป่าวะ ก็ไม่ปะ ไม่แน่ใจแต่ก็ประมาณก็ถือว่า ประมาณกลางเกมได้เนาะ170,000ก็กลางเกมมี defense ขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะ เบิ้ลนะครับ ยิ่งเบิ้ลจะยิ่งดีนะ ยิ่งเบิ้ลจะยิ่งตีแรงขึ้นไปอีก ข่วนเขาให้ โอเคลด ATK ด้วยนะฮะ ตีอย่างเบาเลยอะ2,100,000นะครับ โอ้เราเพลงหมัดหมาป่า ใช่ที่ไหนล่ะ โอเค800,000ไม้ตายมาเท่าไหร่ เข้าปะเนี่ย เฮ้ยหลบบ่อยมากอ่ะเฮ้ย มึงจะ show off ไปแล้วเว้ยมึงโอ้โห outstanding มากๆเลยโชว์โคตรบ่อย ทั้งถึกทั้งแรงทั้งหลบเก่งอะไรเนี่ยเฮ้ยเก่งเกินหน้าเกินตาน้องแมวกูไปแล้วเนี่ยเฮ้ย ยังเก่งเลย เก่งมากนะจริงโคตรเก่งอ่ะ มาครับรอบนี้ มา support เหมือนเดิมเสียดายเธอนี้คือโกคู3จะตายแล้วว่ะเสียดายว่ะ งั้นก็ปั้นให้ Rozie ตีไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเก่งกว่าเห็นได้ชัดเลย เท่าไหร่เอ่ย defense รอบนี้เยอะแน่นอน น้องแมว150,000 Rozie 230,000คือโอ้โหเหนือมากๆเลยอ่ะคือน้องแมวยังค้างที่แสนกว่าแต่ว่า Rozie นี่คือไปแล้วครับไป200,000แล้วนะไปไกลแล้วครับ <laughs> ไม่รอน้องแมวเลยไปแล้วอ่ะ damage เท่าไหร่เนี่ย 2,500,000นะ 2,500,000นะครับ แรงมากเลย ผมว่าถ้าเกิดถึงขั้นแบบพวก phase ร่าง God ร่างบูนี่คือไป3 ล้านกว่ามั้งเนี่ยฮะ ไกลเลยนะเนี่ย ไกลเลยนะเว้ยถ้าเป็นถึงร่าง UI ม่วงนี่คือจะเท่าไหร่วะ น่าจะประมาณสักอยู่ที่ defense ประมาณ300,000อะไรเงี้ยแล้วก็แบบตีมันสัก3 ล้านกว่าๆก็โอ้โหเก่งแล้วนะ เก่งแล้วนะครับเก่งมากแล้วนะจริง มาครับ turn นี้ได้เวลาใส่ damage แบบเต็มที่สักทีเพราะว่าโกคูเลือดเต็มหลอดเลยนะครับเลือดมีอยู่ตั้ง4หลอดเลย นะ ถ้าหากว่า Rozie ติดเบิ้ลได้คือจะดีมากๆถ้ามันติดเบิ้ลจะดีมากๆเลย นะครับ Rozie 250,000เกือบ 260,000 defense แล้วส่วนน้องแมว 160,000 defense นะครับโอ้โห มันไปไกลจริงเว้ยมาครับ เมื่อกี้ Rozie เก็บลูกแก้วม่วงไปเลือดขึ้นมาครึ่งหลอดเลยนะถือว่าโอ้โหขึ้นมาเยอะมากเพราะว่านับตามจำนวน defense ที่มันมีนะฮะ มา2,600,000 2,700,000 2,660,000นะครับ ฝับเพลงหมัดหมาป่า มา ปิ้ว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  critical 2,300,000โคตรแรงอ่ะแรงจัดจัด เฮ้ยแรงมากเลยอ่ะนี่ขนาดลิงก์ไม่เต็มนะ น้องแมว2 ล้านนะครับเอาว่ะไม่แพ้หน้าว่ะ คิไหมคิจะดีมากๆเลยนะ ขวนเขาให้ critical เบิ้ลด้วย2,100,000โอ้โหไม่แพ้กันว่ะ เจ๋งมากเลย มาคิไหม ไม่คิถ้าคินี่คือตายเลยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะ ใช้ได้อ่ะ ถึกไหมก็ถึกอยู่นะถึกมากด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเล่นในเกมยาวคือจะถึกมากๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งสายฟรีที่ค่อนข้างจะเก่งในเกมยาวนะครับแต่ว่าต้องย้ำว่าต้องเล่นคู่กันด้วย <laughs> นะ เพราะถ้าเล่นแยกกันนี่คือไม่เก่งแน่นอนคือจะเก่งแบบเก่งช้าแล้วไม่พอยังตีเบาเลยยังถึกน้อยลงด้วยนะต้องเล่นคู่กันจริงๆอ่ะ มาครับตานี้ Turn นี้นะครับ turn ที่16แล้วถือว่ามาไกลใช้ได้ defense เท่าไหร่กันเอ่ย160,000แล้วก็250,000เก็บไปน้องแมว แบบนี้ เราตายได้ turn เราตายได้เนี่ย โกคูแดงมันอันตรายอยู่นะโกคูแดงนี่คือระวังได้เลย มันก็น่าจะระวังอ่ะเพราะว่าโกคูแดงนี่คืออันตรายมากผมว่าผมใช้เทพฮิวก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันตายไงไม่อยากเสี่ยงจริง <laughs> โอเคแล้วกันนะแบบนี้ มา ตีมาธรรมดาไม่เข้าแล้วแหละเพราะว่า defense มันเยอะแล้วนะครับน้องแมวของเรา1,900,000นะอันนี้แบบว่า ยืนคู่ด้วยกันเองนะครับไม่มี support นะฮะ ก็เบาขึ้นมาหน่อยนึง critical 1,300,000เบิ้ลธรรมดา critical เจ๋ง เบิ้ลธรรมดาเมื่อกี้ตีไป500,000เลยนะ800,000นะเมื่อกี้โคตรแรงเลยนะ นี่ก็2,600,000นะครับแม่งยังคงแรงเท่าเดิมเลย มันแรงมากอ่ะจริงแรงแบบโอ้โหมันเป็นการแตก ATK จาก passive มาเลยแรงกว่าการแตกจากไม้ตายไง critical ด้วย มาตีใส่ Rozie ไม่น่าเข้าเปล่าฮะ ไม่น่าเข้าอ่ะ เนี่ย 32,000เองไงโคตรเบาเลยโอ้โหมันจะเก่งในขนาดนั้นวะฮะ โอ้โกงมากเลยนะ คือ Rozie เก่งกว่าจริงแต่ว่าตรงเรื่องของการอัพเส้นทางนี่คือมันเป็นสีม่วงไงซึ่งสีม่วงนี่คือมีหลบมาให้ซึ่งมันจะแบบว่า มันจะเอาไปอัพ กับพวก critical กับการอัพเบิลนี่คือจะอัพยากหน่อยต้องหา skill off มาใส่เพิ่มนะครับ น่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็เราเล่นมานานพอใช้ได้แล้วแหละนานแบบนานมากๆเลยถือว่าเป็นการโชว์ที่ดีนะครับ Rozie 320,000 defense น้องแมวยังแสนกว่าน้องแมวยัง180,000อยู่เลยอะแม่งตามช้าจริงๆนะ ไม่ไหวเลยน้องแมวตามไม่ทันนะครับ คือเพื่อนแม่งไปไกลเกินไป เพื่อนแม่งอนาคตไกลน้องแมวแม่งไม่ได้ว่ะจริง แต่คือมันป่วนแหละมันป่วนน้องแมวนี่คือตั้งต้น ATK ล้านหนึ่งแล้วนะ มา น่าจะเดือดใช้ได้รอบเนี้ยเดือดแน่นอน น้องแมว2 ล้านบวก2.3 ล้านนะครับน้องแมวของเรา นี่ขนาดน้องแมวนะถ้า Rozie จะขนาดไหนผมว่า3 ล้านอาจจะถึงนะ3 ล้านเนี่ยถึงปะ2.9 ล้านนิดเดียว3 ล้านแล้วอ่ะ <laughs> โคตรสุดอ่ะ เอาวะ มาดิ เจ๋งจริง critical อีกแล้วบ่อยมากดีนะไม่ได้เบิ้ลน่ะ โคตรสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยอวยนะเนี่ยให้ผมอวยเลยนะแม่งเก่งจริงว่ะนะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปของ2ตัวฟรี2สาวจักรวาล2นั่นเองนะครับก็ยืนเล่นด้วยกันเก่งมากๆนะ Rozie จะเก่งกว่าแล้วก็น้องแมวจะป่วนกว่าใน SVR นะมันจะป่วนกว่าเรื่องของการ stun อะไรเงี้ยจะป่วนกว่านิดนึง นะครับ ซึ่งก็นะไปฟาร์มมาแล้วกันใครยังไม่มีตัวฟรีในการเล่นแบบเก่งๆในการเล่นผ่านด่านเกมยาวก็2ตัวนี้ช่วยได้นะครับขอแค่จัดอยู่คู่ด้วยกันก็จะเพียงพอแล้วนะ เก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะเว้ยเก่งมากเลยนะ โอเคนะครับผมตายเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> โดนโกคูบูยัดไม่ตายใส่โกคูแดงไคโอเคนตายเลยเรียบร้อยเดี้ยง นะฮะนะก็นั่นแหละทำนองนี้สำหรับตัวฟรีทั้ง2ตัวนะครับก็ ถือว่าเก่งกว่าที่ผมคิดไปเยอะมากๆเลยนะคือเก่งจริงนะ คือตัวในอนิเมะไม่ได้เก่งกากขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่าในเกมจริงนี่คือแบบแม่งเก่งกว่า ตัวตู้ตัวกาชาอีกอะจริงนะส่วนเรเบแอนเน่นะไอตัวของเรเบแอนเน่นี่คือยังทำไม่ได้เพราะว่าเงินผมหมดแล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาทำใหม่นะครับตอนมันได้ ECA ของ ID ผมแล้วก็จะมาทำแบบเล่นด้วยกัน3ตัวใน NBR แล้วกันมันจะเก่งแค่ไหนนะฮะนั่นแหละงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครมีคำถามจะถามแล้วก็ถามมาได้จะคอยตอบให้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย วู้